ดาญาติโยมพุทธบริษัท ว่ามีของชิ้นหนึ่ง ก็มีของชิ้นหนึ่งที่อาตมาทำขึ้นมาเมื่อวันพฤหัส ของชิ้นนี้ได้มาจากวิการปฏิบัติพระกรรมฐาน เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วมาอาตมามีร่างกายเครียดมาก เพราะหลังจากวันที่สามตุลาคมวันนั้นตายไปครู่หนึ่ง คือว่าอยู่ๆมันก็ตายไปครู่หนึ่งว่าจะเขียนหนังสือให้ทราบเป็นหลัง แต่หลังจากนั้นมาไม่กี่วันอาการก็เครียดใหม่ เมื่อการเครียดใหม่ก็พิจารณาร่างกายว่าร่างกายที่มีสภาพไม่ยั่งยืนมีแต่ความทุกข์ ก็เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย เวลาสงัดเมื่อไหว้พระรัตนตรัยแล้วก็รวบรวมกำลังใจ คิดว่าสถานที่ใดที่เป็นสถานที่อยู่ของเราเมื่อตายไปแล้วเราขอไปที่นั่น ครั้นเมื่อไปที่นั่นแล้วอารมณ์ใจก็เป็นสุข ในคิดในใจเวลานั้นอาการร่างร่างกายเครียด จึงตั้งใจว่าถ้าร่างกายมีสภาพปกติทรงตัวดีก็จะกลับ ถ้าสภาพร่างกายยังเครียดอยู่เพียงใดก็ไม่กลับ ไอ้คำว่าไม่กลับก็หมายความเลิกมาคุยกันอย่างวันนี้นะ เวลานั้นก็ปรากฏว่ามีพระ มากมาย ถ้าจะมาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาจะมา ก็กราบเรียนกับท่านว่าไอ้การที่จะกลับไปสู่ร่างกายเดิมมันเต็มด้วยทุกขเวทนามาก ไม่อยากจะกลับไป ท่านก็บอกว่างานของฉันยังไม่หมด ก็เลยบอกท่านบอกว่าเรื่องงานไม่รังเกียจ ความแก่ของร่างกายที่เกิดมีเป็นของธรรมดาไม่รังเกียจ แต่ว่าทุกขเวทนาเบียดเบียนทุกวันนี่รังเกียจ อยากจะหนีทุกขเวทนา ท่านก็พูดหลายลีลาไว้ไว้แล้วต้องการให้กลับ ในที่สุดท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเธอเป็นหมอดีไหม ก็กราบเรียนท่านบอกว่าคำว่าเป็นหมอเนี่ย ถ้าจะมาร่างกายถ้ากับผมร่างกายแบบนี้เป็นหมอก็ไม่มีใครเขาเชื่อถือ ขึ้นชื่อว่าหมอยาก็ตามหมอวิธีกรรมก็ตามไม่ขอเป็น เพราะเป็นกังวลจิตใจไม่เป็นสุขร่างกายก็เหนื่อย ไปไปมาท่านก็ถามว่าถ้าทำน้ำมนต์อย่างเดียวรักษาโรคได้ทุกอย่างนี่จะเอาไหม ก็เลยบอกว่าถ้าทำน้ำมนต์อย่างเดียวรักษาโรคทุกอย่างนี้เอาแต่รักษาโรคเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บทางกายอย่างเดียวเอาแต่ยังไม่พอใจนัก ต้องรักษาโรคทรัพย์จางได้ด้วย แหมยิ้มกันไปแถวนี้ โรคนี้ร้ายกาจมากนะ ท่านก็เลยบอกท่านมี มีพระใหญ่ท่านก็เรียกพระสารีบุตรมา พระสารีบุตรวิชานี้เธอยังไม่สอนพระนี่หรือ พระสารีบุตรก็บอกว่าสอนแล้วเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สี่ ทำน้ำมนต์ครั้งเดียวก็เลิกไปเลย คนเก่งเลิกเลยขี้เกียจ ต่อมาท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นสอนกันใหม่ พระสารีบุตรท่านก็แนะนำว่าแผ่นที่ทำนี่ จะต้องเป็นแผ่นทองคำ หรือแผ่นเงินหรือแผ่นนาค ถ้าเป็นแผ่นทองแดงต้องเคลือบทองให้สูงมีกำลังสูงมาก แล้วชักยันเสร็จเอาไว้ก้นขันทำน้ำมนต์ด้วยคาถาบทนี้ ท่านบอกว่าทุกอย่างของโรคไม่ว่าโรคที่เกิดทางกายก็ดี โรคที่เกิดทางใจคือก็ทำคุณไสยก็มาก็ตามพวกผีเข้าเจ้าสิงคุณไสยต่างๆอย่างนี้หายแน่ ก็เลยกราบเรียนว่าถ้าแค่ทำน้ำมนต์อย่างนี้ยอมรับ ก็เลยเรียนออกมา เมื่อเรียนออกมาแล้วถ้าก็ไปตามติดตามมาแนะนำอีกสามสี่วันวิธีทำยัน วิธีทำยันวิธีปลุกเสกต่างๆท่านก็มาแนะนำอีกคราวนี้สอนกันจริงๆเพราะสมัย สองพันห้าร้อยสี่ เจริญกรรมฐานไม่แค่บอกแป๊บเดียวก็ไปก็ทำไม่ถูก เมื่อท่านมาจะบอกว่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่เธอเขียนยันไม่ถูกเพี้ยนไปบางข้อต้องเขียนตามนี้ แล้วก็ต้องทำแบบนี้ถ้าชักยันเองว่าอย่างนี้ถ้าหากว่าเขาปั๊มยันมาทำอย่างนี้ แล้วท่านก็เลยแนะนำบอกว่าให้พิมพ์เป็นหนังสือคู่มือ หนังสือที่ใครรับของนี้ไปแล้วจะมีให้พระจะให้หนังสือไปจะทำพระยันนี้ได้เองจะทำน้ำมนต์ได้เอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอานุภาพนอกจากรักษาโรคต่างๆแต่ขึ้นชื่อว่าโรคนะญาติโยมพุทธบริษัท โรคบางอย่างรักษาด้วยยาหาย โรคบางอย่างรักษาด้วยยาไม่หายรักษาด้วยน้ำมนต์หายฉะนั้นการรักษาก็ต้องเฉพาะกิจเหมือนกันต้องเป็นโรคที่รักษาด้วยน้ำมนต์ แต่ก็แนะนำบอกว่าถ้าผู้หญิงมีครรภ์ ให้รับทานน้ำมนต์นี้ทุกวัน ก่อนจะหลับอธิษฐานก่อนวันละอึกก็พอ เวลาจะอธิษฐานก็อธิษฐานว่าขอบุตรในครรภ์จงเป็นผู้แข็งแรงไม่มีโรคและมารดาก็ไม่มีโรคด้วยแข็งแรงปลอดภัย อย่างนี้ถ้าเวลาเจ็บท้องใหม่ๆเบ่มสักหนึ่งอึกอธิษฐานขอให้คลอดง่ายเท่านี้จะคลอดง่าย สำหรับญาติโยมพุทธบริษัทต้องการลาภจากการค้าขายทำมาหากินก็ตาม ถ้าค้าขายตอนเช้าไปพรมหน้าร้าน ว่าคาถาที่ท่านให้ไว้หนังสือที่ก่อนนะ แล้วก็พรมหน้าร้านพานพรมเขียงที่ขายของ ถ้าจะต้องการปลูกผักปลูกหญ้าหรือข้าวกล้าทั้งหลาย จะลงทำนาเอาน้ำมนต์นี่ไปพรมก่อนจะมีผลดีมาก น้ำมนต์นี่ทำแล้วมีแผ่นทั้งแผ่นทองด้วยแผ่นนาคด้วยแผ่นเงินด้วย น้ำมนต์ที่นี่มีสองแห่งที่รับแขกชายน้ำในแห่งหนึ่งข้างโบสถ์เก่า กับที่วิหารร้อยเมตรแห่งหนึ่ง ญาติโยมนำไปคนละเล็กน้อยก็พอเอาไปเติมน้ำได้ไม่จำกัด ที่ว่าคำนั้นมนนะ แล้วก็ยันนี่ก็ทำไว้ขออนุญาตท่านทำไว้หน่อยหนึ่งท่านอนุญาตไปพิเศษ ในการต่อไปจะทำได้ไม่เกินครั้งละพันชิ้น ก็มีที่เคาน์เตอร์ที่พระจำหน่ายของวัตถุมงคล แต่ว่ายันนี่มีโรตมาอยู่ด้วยท่านบาปามโรตมา เป็นว่าท่านอนุญาตให้ทำท่านตั้งราคาเสร็จ เหรียญที่มียันนี่ท่านตั้งราคาบอกว่าจะใช้ราคาเกินสามสิบบาทไม่ได้ เห็นไหมถ้าที่อื่นจะร้อยกว่าแน่ เป็นว่าถ้าญาติโยมพุทธศาสนาอยากจะได้แต่ก็ไปติดต่อกับพระที่เคาน์เตอร์บนศาลาสองไร่